พิธีฌาปนกิจศพ มีลำดับขั้นตอนของพิธีการเป็นอย่างไรบ้าง สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมหยิบเรื่องพิธีฌาปนกิจศพมาพูดคุยกับท่านผู้ชม ตามคำแนะนำของแฟนรายการที่ติดตามรับชมรายการและก็แนะนำเข้าสู่ช่องมานะครับอยากทราบลำดับขั้นตอนของพิธีฌาปนกิจศพจึงหยิบมาฝากกับท่านผู้ชมในคลิปนี้ครับ เรียนท่านผู้ชมในเบื้องต้นว่าพิธีฌาปนกิจศพ ในแต่ละพื้นที่แต่ละวัฒนธรรมนั้นอาจจะมีความแตกต่างกันไปบ้างแต่ก็อยู่ในลักษณะที่ว่าไม่แตกต่างกันเท่าใดนักนะครับ สำหรับลำดับพิธีที่นำเสนอกับท่านผู้ชมในวันนี้ ผมแบ่ง ขั้นตอนไว้สองขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งผมให้ชื่อว่าขั้นตอนของการเตรียมการ ขั้นตอนของการเตรียมการก็จะมีอยู่สองหัวข้อย่อยด้วยกัน หัวข้อแรกก็คือเกริ่นนำพิธีการ ซึ่งคำเกริ่นนำพิธีการนั้นผมได้นำเสนอกับท่านผู้ชมไว้แล้ว ถ้าว่าท่านผู้ชมท่านใดยังไม่ได้ชมก็ลองย้อนกลับไปชมดูนะครับ หัวข้อที่สองก็คือแจ้งลำดับพิธีการ ให้ผู้ร่วมพิธีได้ทราบว่า พิธีฌาปนกิจศพในวันนี้มีลำดับขั้นตอนของพิธีการอย่างไร เพราะบางศพนั้นก็จะมีความแตกต่างกันผมยกตัวอย่างเช่น บางศพนั้นจะมีพิธีทอดผ้าบังสุกุลอย่างเดียว บางศพนั้นจะมีการแสดงไว้อาลัย โดยลูกหลานผู้เคารพนับถือผู้วายชนอย่างนี้เป็นต้นซึ่ง ตรงนี้จะต้องแจ้งให้กับผู้ร่วมพิธีได้ทราบในเบื้องต้นนะครับอาจจะเป็นการแสดงหนึ่งชุดสองชุดสามชุดก็แล้วแต่เจ้าภาพเลยแต่เราก็แจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ร่วมพิธีได้ทราบ ขั้นตอนที่หนึ่งแจ้งลำดับขั้นตอนของพิธีการให้กับผู้ร่วมพิธีได้ทราบแล้วต่อมา ขั้นที่สองก็คือเข้าสู่พิธีการ เข้าสู่พิธีการก็จะมีหัวข้อดังต่อไปนี้ก็คือหนึ่งทอดผ้าบังสุกุล จะมีกี่ชุดชุดละกี่ผืน ก็แล้วแต่เจตจำนงของเจ้าภาพเลยนะครับเราก็เริ่มพิธีทอดผ้าบังสุกุลไปตามลำดับ จนกระทั่งเสร็จพิธีทอดผ้าบังสุกุลลำดับต่อมาครับจะเป็นการอ่านเกียรติประวัติและคำไว้อาลัย เมื่ออ่านเกียรติประวัติและคำไว้อาลัยแล้ว ลำดับที่สามครับเรียนเชิญประธานในพิธีและผู้ร่วมพิธียืนไว้อาลัย ตรงนี้ท่านผู้ชมอาจจะถามผมกลับมาว่าอาจารย์ครับ ควรจะยืนไว้อาลัย กี่นาทีดีจึงจะเหมาะสม เรียนกับท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่า จะยืนกี่นาที มากน้อยอย่างไร ก็ขึ้นอยู่ดุลยพินิจของท่านผู้ชมหรือของผู้ที่เป็นพิธีกรเลยนะครับว่า พอสมควรแก่เวลาหรือยังนะครับ แต่ถ้าเป็นวัฒนธรรมล้านนาภาคเหนือของผมเนี่ยเท่าที่ปฏิบัติหน้าที่มานะครับท่านผู้ชม โดยมากมักจะเชิญประธานและผู้ร่วมพิธียืนไว้อาลัยเท่ากับอายุของผู้วายชน อย่างเช่นถ้า พูดถึงแก่กรรมอายุเจ็ดสิบเก้าปีก็จะบอกว่าลำดับต่อไปขอเรียนเชิญประธานในพิธีและผู้ร่วมพิธีลุกขึ้นยืนไว้อาลัย ต่อผู้วายชน เป็นเวลาเจ็ดสิบเก้าวินาทีขอเรียนเชิญครับ และท่านผู้ชมก็อาจจะสงสัยว่า เราจะรู้อย่างไรว่าเจ็ดสิบเก้าวินาทีแล้วนะครับก็เรียนกับท่านผู้ชมว่าอนุมานเอาพอสมควรแก่เวลาก็ขอบคุณครับเชิญนั่งครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ข้อที่สี่ครับเรียนเชิญประธานทอดผ้าบังสุกุลประธาน ข้อที่ห้านิมนต์ประธานสงฆ์ชักบังสุกุล ข้อที่หกครับล้างหน้าศพหรืออาบน้ำศพนะครับ ข้อที่เจ็ดนิมนต์พระสงฆ์วางดอกไม้จันทร์ปรงธรรมสังเวช ข้อที่แปด เรียนเชิญประธานและผู้ร่วมพิธีขึ้นวางดอกไม้จันทร์ ลำดับที่เก้าพิธีกร กล่าวขอบคุณประธานผู้ร่วมพิธีในนามของเจ้าภาพ ลำดับที่สิบครับจุดไฟประชุมเพลิงเป็นอันเสร็จพิธีฌาปนกิจศพ ผมมีคำแนะนำเพิ่มเติมอยู่สองกรณีด้วยกันครับท่านผู้ชมครับกรณีที่หนึ่งครับ ถ้าเป็นพิธีพระราชทานเพลิงศพ ก่อนที่จะเรียนเชิญประธานขึ้นทอดผ้าบังสุกุลประธานนั้น ลำดับต่อมา จะเป็นลำดับพิธีของเจ้าพนักงาน เชิญกล่องเพลิงพระราชทานเข้าสู่บริเวณพิธี และก่อนที่จะเชิญกล่องเพลิงพระราชทานเข้าสู่บริเวณพิธีนั้น พิธีกรจะเชิญเจ้าภาพตั้งแถวรอรับพระมหากรุณาธิคุณณบริเวณที่กำหนด เมื่อเจ้าพนักงานเชิญกล่องเพลิงพระราชทานเข้าสู่บริเวณพิธีและประดิษฐานด้านศีรษะศพเป็นที่เรียบร้อยแล้วลำดับต่อมาครับจะเป็นการอ่านหมายรับสั่งศาล อ่านสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อ่านเกียรติประวัติและคำไว้อาลัย จบแล้ว จึงจะเรียนเชิญประธานขึ้นทอดผ้าบังสุกุลประธาน ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพตามลำดับ เสร็จแล้ว กราบนิมนต์ประธานสงฆ์ วางดอกไม้จันทร์ปรงธรรมสังเวชและพระสงฆ์ทั้งนั้นในพิธี และเรียนเชิญ แขกผู้มีเกียรติผู้ร่วมพิธีขึ้นวางดอกไม้จันทร์เป็นอันเสร็จพิธี นี่กรณีที่หนึ่งก็คือกรณีประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ กรณีที่สองก็คือในกรณีที่ผู้วายชนเป็นข้าราชการทหารทั้งสามเหล่าทัพนั้น ถ้าเป็นข้าราชการที่รับราชการอยู่นะครับท่านผู้ชม จะมีกองทหารเกียรติยศประกอบศพทุกชั้นยศ ถ้าเกษียณอายุราชการแล้วจะจัดกองทหารเกียรติยศประกอบศพได้ต้องมีชั้นยศตั้งแต่พลตรีขึ้นไป เอาละ สมมติว่าในพิธีฌาปนกิจศพครั้งนี้เป็นพิธีฌาปนกิจศพของข้าราชการทหารและมีกองทหารเกียรติยศประกอบศพ มีลำดับขั้นตอนของพิธีการอย่างไร อย่างนี้ครับท่านผู้ชมหลังจากที่ทอดผ้าบังสุกุลไปตามลำดับแล้วเหลือผ้าบังสุกุลประธานหนึ่งผืน ก่อนที่จะเรียนเชิญประธานขึ้นทอดผ้านั้นลำดับต่อมาครับ จะ เชิญกองทหารเกียรติยศประกอบศพเข้าสู่บริเวณพิธี ยืนณจุดที่กำหนด หลังจากนั้นเรียนเชิญเจ้าหน้าที่อ่านเกียรติประวัติและคำไว้อาลัยของผู้วายชน และลำดับต่อมาครับเรียนเชิญประธานในพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลหรือผ้าบังสุกุลประธานตามคำเรียกของแต่ละวัฒนธรรมพื้นที่นะครับ สมมติว่าที่ล้านนานี้นิยมเรียกคำว่าผ้าไตรบังสุกุลประธานก็ขอเรียนเชิญประธานในพิธีขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลประธาน และขอกราบนิมนต์ประธานสงฆ์ขึ้นชักบังสุกุล หลังจากพระสงฆ์ขึ้น ไปชักบังสุกุลเรียบร้อยแล้วลำดับต่อมาครับขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านลุกขึ้นยืน ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญประธานในพิธีวางกระทงเครื่องขอขมาศพครับ หลังจากประธานวางกระทงเครื่องขอขมาศพด้านหน้าหีบศพแล้ว พลแตรเดี่ยว เป่าเพลงนอนหนึ่งจบ หลังจากนั้น พิธีกรเรียนเชิญประธานในพิธีวางดอกไม้จันทร์ฌาปนกิจศพครับ กองทหารเกียรติยศประกอบศพจะสั่ง กองทหารเกียรติยศตรงหน้าระวัง วันทยา วุฒิ หลังจากนั้นพลแตรเดี่ยวครับเป่าเพลงเคารพหนึ่งจบ เมื่อจบแล้วเชิญผู้ร่วมพิธีนั่งและเรียนเชิญประธานกลับที่นั่งรับรองเดิม หลังจากประธานกลับที่นั่งรับรองเดิมแล้วลำดับต่อมาจึงจะเป็นการเชิญหีบศพไปบริเวณด้านข้างเมรุ เรียนกับท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่า วัฒนธรรมล้านนาเนี่ยเวลาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลศพเนี่ยเขาจะมีปราสาทศพ สำหรับ นำหีบศพไปตั้งบนปราสาทศพท่านผู้ชมเคยไปร่วมพิธีภาคเหนือกันนะครับเคยเห็นปราสาทศพนะครับ หลังจากที่เรียนเชิญประธานกลับที่นั่งรับรองเดิมแล้ว เจ้าหน้าที่หรือผู้ที่มาช่วยเหลือเกื้อกูลเจ้าภาพก็จะได้ช่วยกันเคลื่อนปราสาทศพไปบริเวณด้านข้างเมรุหรือด้านหลังหรือที่จำเพาะ หลังจากนั้นก็จะเชิญหีบศพลงจากปราสาทขึ้นไปบนเมรุ ล้างหน้าศพ หลังจากนั้นก็จะได้กราบนิมนต์พระสงฆ์ขึ้นวางดอกไม้จันทร์ปรงธรรมสังเวชและ แขกผู้มีเกียรตินั้นขึ้นวางดอกไม้จันทร์ก็เป็นอันเสร็จพิธีนี่คือลำดับขั้นตอนของพิธีฌาปนกิจศพที่นำมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับลองนำตรงนี้ไปเทียบเคียงกับพิธีที่ท่านปฏิบัติอยู่นะครับ ในเบื้องต้นเรียนกับท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่าลำดับขั้นตอนของพิธีนั้นสามารถยืดหยุ่นได้นะครับตามความเหมาะสมขึ้นอยู่กับเจ้าภาพขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมพื้นที่ แต่มีความเหมือนกันอยู่สองอย่างเท่านั้นก็คือพิธีพระราชทานเพลิงศพ กับพิธี ฌาปนกิจศพของข้าราชการทหารก็จะเป็นไปตามลำดับขั้นตอนดังที่ผมได้นำเรียนนี้นะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมสงสัยประเด็นใดในลำดับขั้นตอนของพิธีที่นำมาเสนอกับท่านผู้ชมในวันนี้ก็ภายใต้คลิปเลยนะครับด้วยความเคารพด้วยความยินดีทุกความคิดเห็น แต่ขอความเมตตากรุณากับจากท่านผู้ชมก็คือว่าเราจะมาแชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับสอบถามซึ่งกันและกันเพื่อให้ได้ความรู้ที่เหมาะสมถูกต้องที่สุดในการปฏิบัติศาสนพิธีนะครับวันนี้ทำช่องรุ่งสารดีลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนั้นโชคดีมีความสุขครับผมสวัสดีครับ